สวัสดียามเช้าครับผม แม่ควานจะมาอัปเดต น้องทูนหัวนะคะ น้องซากุระมัน เปิด กล้องไม่ได้เลยนะคะมีอาการหวงมันไม่อยากให้ มีอาการหวง กัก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 เนี่ย เอ๊ะเป็นไง ให้สับปะรดนะคะ สับปะรดก็จะหมดแล้วนะคะ กินเก่งนะคะกินกินเก่งหน่อย กินแบบนัก กินเหมือนช้างเชือก กินเหมือนช้างโตเลยนะกินเหมือนช้างโตเลย ไก่ไก่ไก่ มาวิ่งเล่นนะ อ่ะกินเข้าไป ทั้งแม่ทั้งลูกเลย กินเยอะมากเลยนะคะแต่ละวัน สับปะรดเอยหญ้าเอย ผสมผสานนะคะ ผลไม้ก็เป็นอาหารเสริมนะคะ ก็หารายได้ด้วยนะคะหารายได้ เพื่อที่จะ ไปหายาให้กับน้องนะคะ ค่าน้ำมัน มันไปตัดหญ้าทุกวันนะ ทั้งตัดหญ้าทั้งตัดต้นไม้ตัดที่ว่าอาหารเขากินได้นะคะ ก็ ต้องหาให้เขากินทุกวันนะคะ ไม่ใช่ให้กินสับปะรดอย่างเดียวนะคะ คุณป้าวงศานะคะคุณป้าวงศา กินเกลี้ยงเลยนะคะไม่ให้เหลือต้นเลยคุณป้า ที่ที่ตัด ยอดนี่คือให้แม่ซากุระนะ แต่คุณป้าให้กินทั้งต้นเลย ค่ะ แต่ถ้าให้แม่ซากุระไม่ต้องตัด ต้นออกไม่งั้นเก็บ โอ้ ขนาดตัดยอดนะคะยังเก็บ หอบเลยนะคะขึ้นหอบเลย เออ ถ้าเก็บสองคนก็ยังช่วยถ้าเก็บคนเดียวเนี่ย นานนะคะกว่าจะเสร็จ เพราะเขาไม่กินต้นนะคะ แต่ถ้าคุณป้านะกินทั้งต้นเลยนะคะเหลือแต่ใบแห้งๆนี่นะคะ เหลือแต่ใบแห้งๆนะคะ กินง่ายนะคะคุณป้า ขอให้ง่ายๆนะคะ ไอเย่ ไอเย่เย่มีการขอกินอีก เมื่อไรจะโยน พูดอยู่นั่นแหละเมื่อไรจะโยน อยากกินแล้ว เอ้ย หมดแล้วนะคะนี่โยนเมื่อกี้เอง นี่นะคะ สิบกว่าต้นนะคะแป๊บเดียว เห็นน้องช้างเขากินก็มีความสุขนะคะ แต่ถ้าเขาไม่กินนี่เครียดหนักเลยนะคะ ถ้าเขาไม่กินแสดงว่าเขาไม่สบายนะ แต่ถ้าเขากินนี่มีความสุขนะ อ่า สุขใจสุขใจ ยาข้าวเขาไม่กินเขายืนซึมนี่โอ้โห พอควานไม่ควานเครียดหนักเลยนะคะ แสดงว่าช้างไม่สบาย เนาะหมดละ เอ้เห็นหนูลาเริงก็ เห็นกินก็มีความสุข ก็ขอบพระคุณแม่ๆนะคะ ครับผม ที่เมตตาอาหาร เมตตาทุกๆเรื่อง ขอบคุณนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe และกดติดตามให้กับช่อง พังซากุระ family ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ